เนาะเพราะว่ามืออื่นกับมือที่อ่าหวยออกแล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อาจจะได้มาตามของสุดท้ายว่าพ่อแต้มจะฟันตัวใด บนล่างนะครับเอาเอามาติดตาม เอาเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดฟรีเด้อพี่น้องกดฟรี
ผู้หนึ่งพาได้เปิดกล่องผู้หนึ่งพาหนึ่งส่วนล่ะ
นะครับ กดฟรีบ่เสียตังค์นะครับกดเข้ามารถครับ อ่ะ เอามาตามกันพี่น้อง
เอาอันนี้
เอฟ ซี
อันนี้ชุดแรกชุดแรกเอายี่สี่เนี่ยเอาชุดเต็มซะก่อน
ครับผม เอาเบิ่งชุดเต็มก่อนเนาะพ่อพี่น้องเนาะ
เออเบิ่งชุดเต็มซะก่อน
อ่าครับผม
ชุดเก่า
ที่ปล่อยออกไปเนาะพ่อแต้ม
ที่ปล่อยออกไปแล้ว
ครับผม
ตัวเก่าบ่เปลี่ยนแปลง
เออ นี่เปลี่ยนไหมบ้านนี่
บ่มีเปลี่ยนมีแต่หย่อนบ่
เออไม่ต้องยินให้มันหน่อยตัว
ครับผม
อืม
เอานี่ชุดเต็ม
ชุดเต็มชุดเต็มห้าหกเจ็ดบนอย่างเดียวตัวนี้
บนมันบอกพ่อแต้ม ครับผม
เออหัวเพื่อว่า เอฟ ซี เถือเพิ่นมักได้หนี
ครับอืม
ก็ให้แคปหน้าจอไว้
ครับ
มานี่ล่าง ล่างชุดแรก
ครับ
ชุดปล่อยต่องวด
ครับปอตองวด
เออ นี่
การเน้นที่ศูนย์สามกับเก้าสามเนาะ
เออ แมน
ชุดแรก
เออชุดแรกบัดนี้สีมาสรุปโค้งสุดท้ายได้บัดนี้
อ่ะ ครับ อ่ะมาเบิ่งกันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี
บัดนี้บน สูตรเบิ้งสูตรเนาะ
ครับผม
อืมเบิ้งสูตรนำ
เบิ่งสูตร พี เอฟ ซี จับ
นี่ที่ที่สูตรที่จับจับให้ที่ไปนี่ดึงมาใกล้ๆก็ได้เห็นบ่
ครับผม
ห้าหกเจ็ด อันนี้หลักหน่วยหนึ่งกับสอง
ครับ
เออ
อ่ะครับผม งวดที่แล้ว
หนึ่งสอง
หนึ่งสองเขาหนึ่งสอง
เออ เขาหนึ่งสอง
สองชนนะครับ
อืม แต่ว่ามานำกันสองศูนย์ศูนย์นี้มานำกัน
ครับผมเอาสูตรนี้มั่นกันได้
เดี๋ยวคันเออคันจับคู่กับเขาหนึ่งสองคือเขา
ครับผม
เออ มานี่ตัวนี้มันหาหกเจ็ดมันบ่
ครับ
เสียมาตัดมีไผมีกรรมการมาตัด
ครับโอ้มีกรรมการมาตัดพร้อม
แมน นี่เอา นี่คือกรรมการ
ครับ
แปดกับเก้า
ครับผม
แปดกับมาเจ็ดแปด
ครับ
เก้านี่ไปล่าง งวดล่าสุดนี่ ศูนย์กับหนึ่ง
ชุดกับหนึ่งมาหนึ่ง
มาหนึ่งสอง
ครับหนึ่งสอง
งวดนี้หกกับเจ็ด
หกกับเจ็ด
กับเจ็ด
เพราะแต่มันใจว่าต้องมาตัวหนึ่ง
ครับผม
เออนี่นี่
ระหว่างหกกับเจ็ดนี่เนาะ
แมน
เอาครับ
เออพอเขาเบิ่งสูตรนำ
มาเบิ่งกันครับพี่น้อง เอฟ ซีนะครับเบิ่งกรรมการแล้ววันนี้พ่อแต้มจะจับระหว่างหกกับเจ็ดนี่เอาตัวใดลงมานะครับพี่น้อง
อืม อืม จับคู่เลย อืม
เอฟ ซี มาเป็นกรรมการตัดสินกัน
อืม
เมื่อนี้นะครับ กับวันที่หนึ่งนะครับผมงวดวันที่หนึ่ง นะครับ อ่ะวันที่หนึ่งตุลาคมนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี
สี่เด้อ
มามกันได้พอพอแต้มหกกับเจ็ด
มันกันยากอยู่
ยากบ่
ยากยาก
เออเออคันว่ายากก็สิบ่ได้จัดบ่แม่นหยัง
บ่ต้องไปซื้อใส่กันหรอกบ่มันกันหรอก
มันคือมามันคือมาแห้งกับหกกับเจ็ดเนี่ย
บนวิ่ง
ผูกขาไปเนี่ย
อันใดก็พอ
ผูกขาไปไม่ห้ามกันผูกขาไปเป็น
มันมานำกันยาก
เบิดผู้เบิดมือเขียนเอาเขียนคนละใบเนาะละใบเนาะ เอา
ศูนย์เจ็ดหนึ่งศูนย์ในหลักร้อยตัวนี้ ศูนย์เจ็ดหนึ่ง ศูนย์เจ็ดสองเอามาเลยพี่น้องเอา
หาแนวแค่ศูนย์นี่ล่ะ มันไม่ศูนย์ก็แสดงว่า มันก็ออกมันจะสูตรอยู่
จัดเลย
เก้ากับศูนย์หลักร้อยตัวนี้
เงียน
จัดใส่ศูนย์ตัวเดียว มันล่างโลกก็แล้วตัว มันเลขสี่ตัวนึงหรอแต่ว่าตัวนักก็นักตัวเบาก็เบาก็ได้
ศูนย์เจ็ดหนึ่งศูนย์เจ็ดสอง เมื่อใบหนึ่งอยู่
อยู่ทั้งใต้
เขียนหลายตัวก็เขียนนั่น
เอาถอดออกเลยบน เขียนใส่คนละใบง่าย
กินกันแน่กาแฟคือเราเป็นกาแฟ
ครับ
กินมันนอกจะเท้า
อ่ะส่วนเลขสามตัวพี่น้อง เอฟ ซี อันเลขสามตัวก็เห็นกันแล้วพี่น้องเนาะ
อืม เอา นั่นน่ะคือเลขสามตัว สามตัวสองตัวบนเด้อ วิ่งหกกับเจ็ดเน้นที่เจ็ด เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง
หลายสูตรเลยทีนี้เนาะ
หลักสิบล่าง
หลักเอา หลักสิบล่างสิ
นี่ หลักสิบล่าง ตัวนี้มันได้เก้ากับสี่แม่นบ่
ไม่ออกกัน
ตัวนี้ได้เก้ากับสี่เห็นบ่ เอฟ ซี ตัวนี้มันจะได้เก้ากับศูนย์ อ่า
อืม
มันก็เลยอยู่เก้าตัวเดียว เก้าเจ็ดสอง ไม่เขียนวันที่แล้วตัวนี้เนาะ
อ่า อ่ะพี่น้องมาเบื้องล่างกันบัดนี้ เบื้องบนแล้วก็มาเบื้องล่าง
สี่สิบเก้าตัวเดียวนะ
ล่างวิ่งเก้ากับสี่
ตัวนี้เก้ากับสี่เป็นหลักสิบ คือสิลงให้ทั้งสองตัวเลยนะ แต่ว่าเด่นเก้าตัวเดียว เขียนตัวนี้เลยก็ได้เขียนสองใบ กันไว้
เก้าศูนย์เก้าสาม โอ้
ระวังเก้าซีมานำกัน
มากันได้บ่เก้าสี่
ครับผม ได้ อย่าลืมว่าชุดชุดเก่าชุดเต็มมันมันสิมีเก้าซีพร้อมดิ
ครับ
เห็นบ่สิมีเก้าซีอยู่
อ๋อมีเก้าสี่โอ้อันอันชุดเต็มของมัน
เออ ชุดเต็มนี่คือชุดเต็ม
ชุดเต็มมีสี่คู่กับมีเก้า มีศูนย์สี่เก้าสี่
อ่า เออ
ว่ามันเขาใจอย่างจัง
หกสี่
เข้าหก
หกกินเต็มเลย
เข้าหกสี่เข้าหกสี่สี่หก
ประตูครับ
เอาพอแต้มสี่บ่จับแม่นบ่
บ่บ่จับ
คือคัดออกมา
เด่นเก้าฮะ
อันนี้คือสรุปเนาะสรุปโค้ง
กับสรุป
สรุปโค้งสุดท้ายแล้ว
สุดท้าย
สรุปข้อมูลไทยคือเอาตัวเน้น
จากสี่คู่จากสี่คู่เหลือสองคู่
เงียน
ครับ
หมายถึงเก้าซีนี่บอก เอฟ ซี ไปขันมากเก่านำสนอก
อืมครับ
แต่ว่าตัวเน้นพอในเก้าสามตัวเดียว
ครับ
อันนี้คือชุดเต็มปล่อยตะตองวดนั่นบ่นี่
แมนแมนครับแมนแมนแมนอืม
เอาให้ เอฟ ซี เบิ่งนำอันนี้ชุดเต็มปล่อยตะตองวด
ที่ เออที่แรกเอาให้เบิ่งรางวัลที่แรก
เออแม่นอยู่พอแต้มให้เบิ่งอยู่
ครับ
อืม
เอาท่านใดที่บ่เห็นวันนี้ก็ไปเบิ่งในคลิปย้อนหลังก็ได้พี่น้องที่
อืมให้เบิ่งให้เบิ่งไปนำ
เอาครับพี่น้องคลิปที่แคปหน้าจอกันไว้เอามาวางเปรียบเทียบกันนะครับ
เอาพอแต้มเอานั้นออกบัดนี้ เอาเอาเฮี้ยงกันลองซองไว้บัดนี้
ครับ เอาสรุปบนล่าง นะครับพี่น้องที่กันนะครับ
สรุปโคง
ให้พี่น้องที่
สรุปโคงสุดท้ายอ่านนะ
โค้งสุดท้าย
โอ้สีนี่เสียบแล้วนี่ก็ได้
อ่านแห้งอะไรอย่าไปอ่านอยู่ในหู
เอาแคปหน้าจอชัดๆเรียบร้อยแล้วพี่น้องที่ขอบคุณขอบคุณที่ติดตามทั้งช่องกันเอาไว้เจอคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
เอาบ่อ่านเลยบ่
ยาวแล้ว
บอ
คลิปยาว
บ่สมผู้หนึ่งเปิดท่า
เอาขอบคุณพ่อแต้มขอบคุณหลายๆครับผม
ก่อนสิเว้าดิ
ครับผมครับผมอ่ะสุกๆมันมา
เอาขอให้โชคๆมันๆเรื่องแห้งนะพ่อแต้มเนาะ
ครับผมครับผม
ให้ของปังแตก
แจกทั้งบนทั้งล่างเลยงวดนี้
อืม ให้ว่าแตกซาแตกซ่าแล้วเนาะ
อ่า บนล่างเลขสี่สามตัวก็อย่าลืมด้วยนี่เอาไว้
เออเรียกว่าหลายเนาะ
อ่า
เลขสามตัวก็งาม
ไม่ศูนย์ว่าจำ
มี
นี่
ที่ มันไม่
ปลาได้บ่ศูนย์
มันไม่ศูนย์จะไปขึ้นด้วย